안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องของ Newjeans กันนะครับ เพราะว่ามีการรายงานออกมาจากทางค่าย ADOR นั่นเองเกี่ยวกับการ comeback หรือว่าการปล่อยผลงานของ Newjeans นะครับ วางเอาไว้ 2 วันด้วยกันแต่ว่าเป็น 1 วันใน 1 เดือนพฤษภาคม แล้วก็อีก 1 วันคือเดือนมิถุนายน คือ 24 พฤษภาคม และ 21 มิถุนายนนั่นเอง เป็น Double Single นะครับซิงเกิลแรกเนี่ยจะวางจำหน่ายหรือว่าจะมาในวันที่ 24 พฤษภาคมนะก็คือ How Sweet ซึ่งคือเพลง title นะครับ แล้วก็มี B-side เป็น Bubble Gum เพลงนี้นะครับเหมือนจะเป็นเพลง Commercial Song เป็นแบบว่า Japanese Shampoo นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งครั้งเนี่ยจะมาอีกรอบในวันที่ 21 มิถุนายน คือซิงเกิลนะครับที่ 2 นั่นเอง Supernatural เป็น title แล้วก็ Right Now เป็น B-side แต่ที่เด็ดไปกว่านั้น Newjeans จะมี fan meeting นะครับ เป็น Bunnies Camp 2024 ที่โตเกียวโดมนั่นเอง จัดใหญ่จัดอลังการแน่นอนนะครับ 26 ถึง 27 มิถุนายน 2 วันด้วยกัน อัลบั้มเต็มจะมาในครึ่งปีหลังของ 2024 นี้ และจะมี World Tour นะครับ ต่อเลยในปี 2025 น่าจะเป็นแบบว่า comeback เต็มรูปแบบช่วงครึ่งปีหลัง แล้วก็ทัวร์คอนแบบ World Tour ยาวๆเลยในปี 2025 และล่าสุดในตอนนี้เนี่ยมีแฟนๆนะครับเจอ Newjeans เหมือนว่าจะบินไปถ่าย MV เพลงใหม่ที่ไทเปไต้หวันนั่นเอง ก็เห็นว่าอยู่ในกองนะครับ มีทีมงานเยอะแยะมากมาย และ Newjeans เนี่ยก็แต่งตัวแบบว่าตามสไตล์สาวๆเลย มีความแบบว่าเก๋ๆ hip hip นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีความวินเทจสไตล์เด็ก 90 แต่งตัว hip hip แบบนี้เนี่ยจะมาแนวแบบว่า hype boy หรือเปล่าน่าต้องรอลุ้นแล้วก็รอติดตามกันนะครับ แต่ว่าเริ่มถ่ายทำ MV กันแล้ว แถมยกกองไปถ่ายถึงต่างประเทศกันเลย นี่ก็เป็นเรื่องราวของ Newjeans ที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ และกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า หากข้อมูลตรงไหนขาดตกบกพร่องไปต้องขออภัยด้วยนะครับ 안녕.